สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินเข้า g wallet แอปเป๋าตังผ่านแอปที่ชื่อว่า A mobile นะครับของธนาคารธกส เพื่อที่จะเอาไปใช้ในโครงการคนละครึ่งนะครับที่กำลังฮิตกันอยู่ในทุกวันนี้นะครับสำหรับขั้นตอนการเติมเงินเข้า g wallet แอปเป๋าตังผ่านแอป A mobile ของธนาคารธกส มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ให้ท่านเปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาแล้วทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อย สอง กดคำว่า g wallet สาม กดคำว่าเติมเงินเข้า g wallet สี่ เลือกธนาคารที่ท่านต้องการจะเติมเงินเข้า g wallet ในที่นี้เลือกธนาคารธกส เมื่อท่านเลือกเสร็จแล้วจะมีหน้าต่างป๊อปอัพขึ้นมาให้ท่านเลือกช่องทางการเติมเงิน ในที่นี้เลือกแอป บี เอ เอ ซี A mobile ของธนาคารธกสนะครับ ห้า ให้ท่านคัดลอกหมายเลข g wallet สิบห้า หลัก บนแอปเป๋าตังของท่านนะครับ หรือจะจดใส่กระดาษเอาไว้ก็ได้นะครับ แล้วให้กดปุ่มตรงนี้นะครับ เปิดแอป A mobile เพื่อเติมเงินด้านล่างนี้นะครับ หก เมื่อท่านกดเข้ามาท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ให้ท่านกดคำว่าข้าม กดคำว่าถัดไป แล้วกดคำว่าเข้าสู่ระบบ จากนั้นให้ท่านใส่รหัสผ่านเข้าแอป A mobile นะครับ เจ็ด ให้กดคำว่าธุรกรรม แปด กดคำว่าโอนเงิน เก้า กดคำว่าโอนเงินพร้อมเพย์ สิบ บรรทัดที่หนึ่ง เลือกบัญชี ในกรณีท่านมีหลายบัญชี บรรทัดที่สอง เลือกบัญชี e-wallet บรรทัดที่สาม ใส่หมายเลข g wallet สิบห้า หลักจากแอปเป๋าตังของท่านที่ท่านคัดลอกมาเมื่อสักครู่นี้ บรรทัดที่สี่ ใส่จำนวนเงินที่ท่านต้องการจะเติม บรรทัดที่ห้า บันทึกช่วยจำ จากนั้นให้กดต่อไป สิบเอ็ด อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อย แล้วกดต่อไป แล้วใส่รหัสผ่าน เพื่อเป็นการยืนยันว่าท่านต้องการเติมเงิน สิบสอง เติมเงินเข้า g wallet แอปเป๋าตังได้สำเร็จ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะครับ ก็ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ไปใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะครับ ให้รีบไปใช้สิทธิ์นะครับ ใช้สักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อรักษาสิทธิ์ของท่านเอาไว้นะครับ เพราะว่าหากท่านไม่ได้ใช้สิทธิ์ท่านจะถูกตัดสิทธิ์นะครับ ภายในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเรา สวัสดีครับ